สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง พี่น้องมาบัดนี้เห็นอันหน้าสาวแหล่อย่าตื่นเด้อ เป็นสิวอีกแล้วพี่น้อง ตาไข่ ตาบวม เป็นตลอดนี่นะ สาวแหล่บ่เคยเซาจักเทื่อ พี่น้องลองสังเกตเบิ่ง ตั้งแต่สาวแหล่เฮ็ดคลิปมามีแต่ฮอยแป้วสิวเนาะ อยู่ในห้องพี่น้องสิว่าสาวแหล่ถ่ายอันคลิปตอนนั้นกลางคืนแล้วเนาะพี่น้อง กลางเว็นเด้อ แต่ว่าถ่ายในห้องเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะสิชวนอันแม่เฒ่าอีคิวตำอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิส่งชวนซุมอันสาวดีมสาวอ่อนมากินนำก่อน เป็นสิวอยู่พี่น้อง มันน่ะ แม่ยายป้อยังอยากกินปลาแดกบ่เด้อ อดบ่ได้พี่น้อง มันอยาก ตื่นขึ้นมา มืนตาขึ้นมา คือพอสิฮอดตอนเที่ยงตอนเพลคืออยากโลดพี่น้อง มันเคยกินฮอดโมงเฮา เคยกินบ่พี่น้อง วานนี้กะดึกกับซุมอันสาวดีม <laughs> สาวดีมสาวครีม กินคู่มื้อพี่น้อง ตำนะ บ่มีเบื่อ มื้อใดบ่ได้กินแล้วกะออกฮ้อนกระวนกระวายแล้วพี่น้อง ใจกะเริ่มบ่ค่อยดีแล้ว ของมักเนาะพี่น้อง สิผักหมากหุ่งถ่าสาวต่ายเนาะพี่น้อง ผักหมากหุ่งถ่าแม่เฒ่าอีคิวก่อน เพิ่นยังอาบน้ำให้เฒ่าอีคิวจักหน่อยลงมาเพิ่นว่า เพราะว่าแม่ยายเปาะเพิ่นซื้อข้าวปุ้นไว้มื้อเช้า เห็นข้าวปุ้น หมากหุ่งมีตลอดพี่น้อง ตำจนสิบ่มีบ่อนให้ขอให้ลักละ ของแม่ยายแก้วก็จนสิเบิดยอด อันนี้นะ ปาดไปตำครึ่งหนึ่งแล้วเด้อพี่น้อง แล้วซุมสาวดีม มันหน่วยใหญ่แฮงเนาะ มื้อหนึ่งตำอยู่สองสามเทื่อพี่น้องเอ้ย ตำเพลแลงเพลแลง บางเทื่อก็เดิกๆ คิดอยากก็ตำ กินบ่เลือกยามได้คำอยากพี่น้อง เดิกก็ตำ เช้าก็ตำ เพลก็ตำ แลงก็ตำ คำอยาก คำคิดอยาก ส่งชวนสาวอ่อน เพิ่นว่าเพิ่นบ่กิน เพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นว่าเพิ่นกินเมื่อวาน ส่งหาสาวครีมว่าจักเพิ่นอยู่ไส แดดฮ้อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ แฮง จักหน่อยก็ใกล้ฮอดอันผ้าป่าหนองสะพัง จักวันที่หยัง มันประมาณที่ 20 ปลายพี่น้อง 23 24 น่ะ ถ้าเป็นผ้าป่ากับทีมงานสาวแหล่เด้อพี่น้อง ปีนี้สิหมานอยู่บ่ ทีมงานก็แตกไปคนละที่คนละทางนะ ผ้าป่าหนองสะพังวันที่เท่าไหร่ แม่ป๊อกนอนอยู่ บ่แม่ ผ้าป่าหนองสะพังวันที่เท่า 23
มันถึงวันที่ 24 หรือ 25 นี่
24 บ่ ก่อน
สิประมาณนี้นะบ่จ๊ะ
ก่อนดองค่ะบ่
อยู่ก็ก่อนแหละ ตีเขาแล้ว
ประมาณ 24 นะ แม่ป๊อกว่าพี่น้อง
4 บ่หรือ 25 นี่
24 25 ผ้าป่าหนองสะพัง
ได้บ่จักจะ
ปกตินี่ผ้าป่าหนองสะพังนี่หนาวเด้พี่น้อง หนองสะแหล่นะ วันที่ 1 เนาะ 1 เดือน 3 เหลือประมาณอีกอัน 8 มื้อ วันที่ 20 บ่มัน วันที่ 20 เนาะแม่
21 แล้วบ่
วันที่ 20 ยังประมาณ 8-9 มื้อ ตำบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เพราะว่าย้านมีแต่แม่เฒ่าอีขี้ลงมาเนาะ ส่งหาไผก็มิดสอยหมอย แม่ป๊อกเพิ่นก็บ่กินนำ มันเผ็ดเพิ่นนะ ฮ้อนในอยู่พี่น้อง สติ๊กบ่ ฮ้อนในอยู่ จากกะเจ็บ ปากกะเจ็บ แต่สู้บ่ถอยกับปลาแดก ใส่จังหน่อย เผื่อข้าวปุ้นนำเนาะ ข้าวปุ้นกับบักหลายๆ แม่ป๊อกเพิ่นซื้อมา นี่พี่น้อง เตรียมไปตำเนาะ ถ้าสไตล์เพิ่นลงมาก่อน โอ้ คือลมๆ อันนี้ สิหนาวใส่ผ้าป่าจังเนาะแม่ มาแล้ว ตัวป่วนมาแล้วพี่ฮะ
ฮู้จักอยู่เด้อว่าสิวันนี้มันก็แล่น
Happy birthday to you เอาฮ้องเพลงเป่าเค้กดู Happy birthday to you อ่ะ ตบมือในกลัว เย่ๆ เฮ็ดได้เย่ๆ น่ะ ไว้แน่ เออ เพียงอะ ไว้แน่ ไว้แน่ แน่ พ่อนวลไปสั่นนะ พ่อนวลไปใช่
ป้า หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้ง
อ่ะ หมูเด้ง หมูเด้ง
ดึง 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 ตุ๊กตาหมูเด้ง เต้นดูเพลงหมูเด้ง โอ้ หมูเด้ง หมูเด้ง
ເອີ ເຮັດວຽກບາດນີ້ນະ. ດັງໄຟຂ້າງໝໍ້ ຊິລວກຜັກກາດຈອງ ຂອງສະດີມເພິ່ນເອົາໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອຈັກໜ້ອຍ ໄປຊວນຊຸມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ກິນ. ສະດີມກໍວ່າກິນເພີ່ມແລ້ວ ສະອ່ອນກໍວ່າເຈັບທ້ອງເລີຍ.
ເອີ ເອົາໄປຕາກແດດເດີແຫຼະ.
ໝາກຫຸ່ງສະແຫຼກະຜັກ ຫຼືວ່າສັບໄວ້ຮຽบร้อยເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນຜັກກາດຈອງສະດີມໃຫ້ເນາະ ກັບສະຫຼັດນີ້ ໄອ້ຊິເອົາລົງລວກເນາະ ລ້າງແລ້ວເນາະຜັກນະ ມີແຕ່ຖ້າລົງລວກເນາະ. ອັນນີ້ສະແຫຼກະຕຳໄວ້ແລ້ວ ຍັງແຕ່ຊິຖ້າໃສ່ປາແດກ ຢ້ານມັນຄາຍເຄື່ອງເນາະ. ຖ້າພໍ ຖ້າອີຄິວກ່ອນ ເພິ່ນພັກວຽກເພິ່ນລົງມາ ເພິ່ນມາອາບນ້ຳ ເພິ່ນຊິມາກິນນຳເນາະ ກໍເລີຍຖ້າລວກຜັກກາດຈອງແຫຼະ. ໝໍ້ພົດແລ້ວ ເອົາລົງເລີຍ ເອົາແບບລົງໃຫ້ຍາວໆເນາະ ມັນອ່ອນຢູ່. ໃສ່ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ເພາະວ່າຜັກເຮົາບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຫຼືອຈາກຊຸມເພິ່ນອັນເຮັດຕຳ ເຮັດອັນນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ໃສ່ເອົານ້ຳປາແດກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈຸ່ມລົງ. ສຽງລົດຕະຫຼາດມາແລ້ວ ບ່າຍໂມງ ບ່າຍ 1 ບ່າຍ 2 ແລ້ວເນາະ. ເປື່ອຍແລ້ວກໍຕັກອອກເນາະ. <laughs> ສຽງແອດດີ້ ເພິ່ນຄາດຢາກຫຼິ້ນ ເຮັດໄປໄດ້ ຄາດຢາກຫຼິ້ນລົດບໍ່ດຽວນີ້ນະ. ນີ້ ເອົ້າ ຫຼາຍຜັກແກ້ມກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮັດເປຍບາດນີ້ ອ່ະ ຂັບລົດດູ ຂັບລົດ ແໜ້ນໆ ເຮັດໄດ້ແໜ້ນໆ ເຮັດແນວໃດ? ເອີ
One, two, three.
ອັນນັ້ນໜຶ່ງດູ ໜຶ່ງ ສອງ ສອງ ກຸກກະລີ ກຸກກະລີ ຈະທຳໄມ? ໄລ່ໄກ່ໄດ້ບາດນີ້
ຈະເປັນຊິມາຕອດຕາເພິ່ນແຫຼະ ຊິໄປໄລ່ມັນຢູ່.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຫືອກແລ້ວເດີ ວ່າກິນເບິດຢູ່ບໍ່ ພໍບໍ່ ຫຼືວ່າໃສ່ເບິດ?
ພໍແລ້ວຢູ່
ເນາະ ເຮົາຊິກິນບໍ່ເບິດ. ມີເລື່ອງມາ ທຸກຄົນລົມກັນ ມັນຊິບໍ່ເຄັມບໍ່ລະ?
ບໍ່ເຄັມດອກ
ດຽວປຸງໄດ້ຫຼາຍ ແດງຈຶ່ງເຄິງ ຈຶ່ງເຄິງ ຈຶ່ງເຄິງ. ຫອມ ບໍ່ມີແຕ່ໝາກກອກ ຊິມ. ຢ່າລືມກັບແອດດີ້ ຖອກເດີພີ່ນ້ອງ.
นี่
บัดคอ
ซูมดู ป้า เบิ่งเอาข้าวปุ้นมาใส่ก่อน
ผักก้านจอง
ปลาทูเชื่อมก็มีได้ตา ทุกคนว่าเดือด ตาเมื่อพี่น้อง ซักยา กินยาก่อน ว่ากินยาไปมันสิเซา นี่เนาะพี่น้อง ไปกินอยู่ทางหน้าคือเก่าเนาะ อยู่โต๊ะ มาเด้อพี่น้อง
มา เข้ามา
ฮะ มาเลย ออกเข้มๆ จักหน่อยกินกับข้าวปุ้น บ่อ่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
สาวแหล่ตำบ่ค่อยใส่ปลาแดกหลาย
เข้มอำลำ เข้มอำลำ มีผักก้านจองพร้อม
ไว้นั่งเนาะ
เออ ยืน กินแบบทหาร มักยืดกิน กินดูผักก้านจอง เข้มนะ กันมา ต้องใส่หมากหุ่งบ่เบิดจ้ะพี่น้อง กินบ่เบิด นะ
น้ำลายแตก
ดีมก็บ่มากิน กินเผลอ
กินเผลอ
ออกก็ว่าเจ็บท้อง มาเด้อพี่น้อง
แดงขาวเลยเนาะ
นี่เป็นด้วยกล่องใหญ่ที่เขาใส่อาหารทะเล กล่องโฟมเขาใส่ข้าว
สลัด
โยมาจากกับพี่ได้อยู่นั่นน่ะ เขากับคนนั้นคนนี้ก็ยืม
เจ้าอยู่พัดลมกัน
หม้อใหญ่หม้อ
เออ โอ้ มันได้จะได้
โฟมใส่ข้าวให้แล้ว ยกมือโฟมใส่ข้าว
เป็นว่าโฟมหน่อยสิ
โฟมน้อย อย่ามาให้โฟมน้อย
เฮ้ย ติ๊บข้าวตัวน้อยนะ
แม่ แม่บอกให้มันได้บ่
โฟมใหญ่ใส่ข้าวอะสิ
พอกินข้าว อ่ะ พอ
กินมันเผ็ด
ปลาทูเชื่อมเด้ก็มี
โอ้ มันบ่มี
ทำมากินบ่ จุ
ปวดคอเลย
ประมาณสี่อันนั่นเถื่อน
คนเจ็บแล้วว่ะ
แต่กินอาหารนะ เขาถิ่มมันเป็นหลอด เอามาบ่ได้
มาเด้อพี่น้อง
ตัวเก็บมาแต่เสีย
เจ็ด
ห้า
มือกล่องฉันว่าแต่ว่า
เราก็สั่งเพชรสั่งกันแตงมา
ลุย สองคน สามคน มีปลาทูเชื่อมบ่
แต่
แซ่บซบ ผักก้านจอง ผักพายบ่บ้านเฮาเอิ้น ผักเขาจะเอิ้น แต่บ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะ บ่ตะยาแล้วมาแต่แม่มากิน เดี๋ยวเด้อนะ อยู่พี่
เขาอันนี้
เป็นได้ ว่าสะท้อนแสงว่าทางนี้ เหื่อแตก
พอละ เผ็ด
โทษนะ กระป๋อมมาออกบ่บ่ยามนี้วะ ฝนตกซะก่อนบ่ คือการทำบ่มีหมากม่วง ลักหมากม่วงเพราะว่าลักของเราจะสิเบิ่งม่วงนำดังไม้เพราะว่าเพิ่นน่ะ
อยากอยู่แล้วก้อยกิน
ก้อยผักกานจอง ก้อยผักกานจอง ก้อยกะปอม
กะปอมมันบ่มีแน่ มันตามหัวแท้สบาย
เห็นเขาเจ้าเลาะอยู่ได้เลย
ฝนตกซะก่อนบ่ มันจั่งออก
จักคนแท้ อันคนใช่แล้ว เขาเจ้าขี่รถมาเลาะ
แล้วล่ะบ่
มันก็จะมาเฮ็ดคลิปอะ
จ้ะ
แม่เบิ่งแถวบ้านนี่ แถวหลังบ้านนี่ คันมีก็มีแล้วกะปอม ให้ของไม่ไกลแท้
มันแตกนำมานะ
ย่านว่าฝนบ่ทันละตกกะปอมเท่าไหร่
เอ้ย นี่แหละปูข่อยนั่น แตกเบิดแล้ว ดีใจใจ
เออ
กะปุ้นแม่มา มาได้หลาย เผ็ด ตาย ตาย